สวัสดีจ้า นี่จ้าที่แม่น้องเอมิลี่ไปเก็บมามื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไปเบิ่งคลิปนำกันเลยจ้าว่าแม่น้องเอมิลี่เก็บ อยู่ในป่าหมู่ใหญ่หรือว่าหมู่น้อยหรือว่าเป็นจังใดไปเบิ่งกันเลยจ้า ที่ให้เชื้อเพิ่นออกจักหน่อย น่ารักบ่จ้าเฮ็ดตุปุอยู่ โอ้ยตุปุตุปุตุปุ นี่จ้ะ อืม จ้า จ้ะ นี่ก็สิเอาเด้ นี่ก็สิเอาเด้นี่จกพร้อมจ้ะพี่น้อง จ้า โอ้ยแม่น้องเอมิลี่เตะวังหนึ่งนั่น จ้ะ โอ้ยอันนี้กะ บ่เน่าดอก จ้ะ มาแม่น้องเอมิลี่พามา เอา อันนี้ อึบโอ้ย โอ้ยมีแห้งมือ โอ้ยมาอีกเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ โอ้ย ดอกซ้ำนี่แหละจ้ะจังเป็นตาเอาไปขาย แม่น้องเอมิลี่ตัดขาก่อนนะจ้า กล่องหมุนตุ้ยหลุยตุ้ยหลุยละ <laughs> ตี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 ให้เชี่ยเพิ่นออกจักหน่อย น่ารักบ่จ้าเฮ็ดตุปุอยู่ โอ้ยตุปุตุปุตุปุ ตุปุ <laughs> นี่จ้า อึบอืม นี่เลยจ้า นี่จ้า ดอกนี้ก็สิเอาเด้นี่ ดอกนี้ก็สิเอาเด้นี่จกพร้อมจ้าพี่น้อง จกเลยจ้า <laughs> โอ้ยนี่อันนี้แม่น้องเอมิลี่เตะวังหนึ่งนั่น <laughs> ก็จกเอาอีกแล้วจ้ะ อันนี้เน่า โอ้ยอันนี้เพิ่นกะ บ่เน่าดอก จ้ะ มาแม่น้องเอมิลี่พามา เอา อันนี้ อึบโอ้ย โอ้ยมีแห้งมือ โอ้ยมาอีกเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ โอ้ย ดอกซ้ำนี่แหละจ้ะจังเป็นตาเอาไปขาย แม่น้องเอมิลี่ตัดขาก่อนนะจ้า กล่องหมุนตุ้ยหลุยตุ้ยหลุยละ <laughs> จ้า นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งโอ้ยห้อยข้าเจ้ามาเก็บคือกันล่ะเนาะ ข้าเจ้าตัดขาไป มันจะตาหักบ่ นี่เลยจ้ะเห็ดตุลุอยู่ แม่น้องเอมิลี่เดี๋ยวเห็น เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ยตาหักบ่จ้ะคุณน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกดอกจ้ะ เบิ่ง โอ้ยตาหักคัก เบิ่ง อันนี้ก็ตาหักจ้ะ ดอกนี้ก็ตาหัก <laughs> โอ้ยดอกน่ารักน่ารัก จ้ะ ตรงนี้ งามไหมจ้ะพี่น้อง มาดอกนี้จ้ะ โอ้ยเก็บมันมันผักมันมันเลยจ้ะ <laughs> โอ้ยแม่น้องเอมิลี่สะออนหลาย นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง อยู่โซนเดียวกันเลยจ้ะอยู่อยู่หม่องเดียวกันเลยพี่น้อง อยู่หม่องเดียวกันเลยจ้ะ อยู่มุมนี้ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เพิ่นอยาก เงียบเงียบ <laughs> เป็นเป็นเสียไปซะ จ้ะกำลังตุลุขึ้น ดอกนี้ก็เน่า เพิ่นบ่ถือแดดเนาะ มาเบิ่งหม่องนี้อีกเลยจ้ะ สั่นบ่แม่น้องเอมิลี่ก็มือสั่นเนาะ มึงเอ๋จ้ะ ดอกหนึ่ง ตุลุเลย เดี๋ยวแม่น้องเอมิลี่จังตัดขาเทีเดียว นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง <laughs> ดอกนี้กำลังพอ เอาไว้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน จ้ะ มาจ้าแม่น้องเอมิลี่นั่งตัดขาก่อน จังสิแลนเก็บอีก <laughs> จ้ะ ตัดขาก่อน แม่น้องเอมิลี่มาเห็นเห็ดผึ่งเลือดจ้า แต่ว่าแม่น้องเอมิลี่บ่เก็บจ้าแม่เนแม่น้องเอมิลี่ยังท่านได้เคยกิน เห็ดผึ่งเลือดจ้า ปุเลยพี่น้องเอ้ยอีกปุหนึ่ง อีกปุหนึ่ง โอ้ยดอกนี้เน่า ยับไปเอาปุปุ่นจ้ามามาสั่นบอกกล่อง หวังว่า จะไม่สั่นดึกๆ จ้ะ น้องเอมิลี่ตัดขาอีกแล้ว หล่นเหลือเลย จ้ะ มีเห็ดผึ่งนางหวาน เห็ดผึ่งหวาน ดอกหนึ่งจ้ะ เนาะ เห็ดผึ่งหวาน สามดอกเลยจ้า พูนอีก อีกทั้งปุ่นอีกก็มีอีกจ้ะ ดอกนี้เท่าไปสิ จะไปอบ โอ้พี่น้องเอ้ยบานเบิดจ้าบานเบิด เบิ่งดอกนี่ก็บาน ดอกนั่นก็บาน อ๋อดอกบานแม่นโอ้ย ตายตายตาย บานเบิดพี่น้อง บานเลี้ยวเลี้ยวได้เพิ่นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูจ้า บานถิ่มเบิดบานถิ่มเบิดแม่น้องเอมิลี่เบิด เบิ่งแม่น้องเอมิลี่สิพาไปเบิ่งทางนี้จ้ะ เบิ่ง พี่น้อง หมู่เดียวเลยนะจ้ะ เบิ่ง ปัดโทปัดโทปัดทั้ง กะละมังถังแตกดอกใหญ่คัก <laughs> โอ้ยเบิ่งดอกนี่ อึบโอ้ เบิ่งมันกำลังพ่นขึ้นมา โอ้ยพญาเห็ดพญาเห็ดเบิ่งสองดอกนั่นพี่น้องบานแล้ว โอ้ยเสียดายค่ะ เสียดายเสียดาย พี่น้องดอกเถาเบิด ดอกเถาเบิดจ้า ตอดเพิ่นเถาเบิด เถาเสียดายค่ะแม่น้องเอมิลี่บ่เอาจ้ะ เสียดายเพิ่นเนาะเถาเบิดเอาบ่ทัน โอ้ อย่าว่ากันเด้อจ้าแม่น้องเอมิลี่เก็บไปขายกับเก็บไปตาก มึงพญาเห็ดสองก่อนนี่ อุ้ย ก่อนนี้เป็นยังไง เป็นจังใด อืมเถ่าเบิดพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้เสียดาย เสียดายเด้พี่น้องมึง อู้เถ่าคัก เพิ่นเถ่าแล้ว แม่งกะเจาะกินเอาเพิ่นไว้ให้เชื่อปีหน้าซะเนาะปีหน้าเขาจังสิได้เก็บต่ออีก